เดินไปเลย ไปเลยค่ะ
ก็เสม็ดนะครับ
อืม
จานชอบแล้ว
ถ่ายรูป อินเดียศีรษะ
เอาวิ่งหน่อยยาย ยายวิ่งแล้วก็เธอเราไปแล้วมาวิ่งเด้อ ต่อไปเราจะเสียทุกลายนะครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ถ้าสิไปสมิธเสียทุกลายเลย
จะเสร็จจริงๆไหมอ่ะ
เซ็ตก็เซ็ตเอาแหละกาเว้นเอาโลด ไม่ยากไง ทุกกล้าทุกเอาโลด
ได้ของเก่งของค้าให้น้องอีก
อะไรมัวแสง
อลังการที่สุดในโลกค่ะ วันนี้กำลัง นี่ก็ชมวิวไปเรื่อยๆอากาศดีมากสนุกมาก1,800เกินคุ้มนะคะ1,800คุ้มไหมลูก1,800นะคุ้มไหม
บอกคุ้มเด้อ บังคับเด้
คุ้มหรือว่าคุ้ม1,800
เราบอกคุ้มได้เครียดแล้ววันนี้
ตอบดังๆคุ้มหรือว่าคุ้ม
โอ้
เป็นไงเป้ง เหมือนอยู่เริงซิวไหม
ก็เหมือนครับ มันขี่ม้าโยกเลยครับ
ขี่ม้าโยก นนรุ่นนั้นเอาไว้10 นาทีก็ถึง เป็นไงเหมียว บินเหรอลูก โอ้โห
ไม่ต้องกินเบียร์กินเหล้าบินเมาเลยนี่
เขาติดต่อมาดูเรือ เขาเห็นเบอร์เถ่าแก่เขานี่เขาโทรเรือ
ให้พ่อถ่ายเรือ
รักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที มีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
กูของแห้งอะ โอ้ แห้งแต่ว่าเหยียบไปเลย เบรกเนี่ยเหยียบเบรกเนี่ย ไม่ เบรกใส่เสือโอ้ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง หลังอีกแล้ว อู้เสี้ยนเลยวะยุ่งนิ่งเลยวะ
จะช่วยได้ไงจ๊ะ เตี๋ยวเต็มเลยแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเยอะ เอาไปสุดท้าย
อ้าวคันนี้
โอเค
ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเรายังไม่ได้ชำระค่าธรรมเนียมเลยช่วยเคลียร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ครับโทรหา ปูได้หมดปูอยู่แถวนี้ละ ไหนเนาะบ้าน เมียเขา ตาย เขายังไง ไปยัง ไปละเตะไป
มันเป็นพี่บ้าครับมันเป็นพี่บ้า มันเป็นพี่บ้าจังไดจึงมาขอเส
หลังนะครับ
มาแม่ลูกมากินด้วยกัน
บอลพวกเราไปตีวอลเลย์ที่ไหน
อ่ะบอลถ่ายรูปภาพนิ่งให้แม่หน่อย เอาอาหารเยอะๆจะได้
กดตัวแดงๆคืนไว้
สวย
กดยังวะ
มากินด้วยกัน
ยังไม่กดด้วยน่ะ
แว่นตาใส่สิเพื่อนจะถ่ายรูปให้ โบด โอ้เจ๊เตี๋ยวอยู่ ทุ่งหาง ลงเรือน่ะสองขั้นสามขั้นจะเสียหอดที่